โปรแกรมถ่ายทอดสด ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ไตรกีฬา เวลา เจ็ดนาฬิกา ทีมชาย ทีมหญิง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมผสม ทวิชั่นนาว วอลเลย์บอลชายหาด ทีมหญิงกลุ่ม เอ เวลา เก้านาฬิกา อินโดนีเซียพบมาเลเซีย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ฟิลิปปินส์พบไทย ช่อง เอ็น บี ที เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เซปักตะกร้อ ชายและหญิง ช่อง พี พี ที วี เวลา เก้านาฬิกา จักรยานประเภทถนนเดี่ยวหญิง ทวิชั่นนาว คริกเก็ต เวลา เก้านาฬิกา ชายกลุ่ม เอ ฟิลิปปินส์พบสิงคโปร์ เวลา เก้านาฬิกา หญิงกลุ่ม บี ฟิลิปปินส์พบมาเลเซีย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ชายกลุ่ม เอ อินโดนีเซียพบมาเลเซีย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ชายกลุ่ม เอ ไทยพบสิงคโปร์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หญิงกลุ่ม เอ สิงคโปร์พบเมียนมา ทวิชั่นนาว โปโลน้ำ เวลา เก้านาฬิกา ชายกลุ่ม เอ อินโดนีเซียพบมาเลเซีย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ชายกลุ่ม เอ ฟิลิปปินส์พบไทย เวลา สิบสี่นาฬิกา หญิงกลุ่ม เอ สิงคโปร์พบมาเลเซีย เวลา สิบหกนาฬิกา หญิงกลุ่ม เอ ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ทวิชั่นนาว แคนูและเรือพาย เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา รอบจัดอันดับถึงรอบชิงชนะเลิศ เรือพายกรรเชียงหญิงเดี่ยว เรือกรรเชียงชายคู่ เรือพายชายคู่ เรือกรรเชียงสี่คนหญิง ทวิชั่นนาว กาบัดดี้ ทีสตาร์ชายกลุ่ม เอ หญิงกลุ่ม เอ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ชายไทยพบมาเลเซีย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา หญิง ไทยพบสิงคโปร์ เวลา สิบสองนาฬิกา ชาย ไทยพบติมอร์เลสเต เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หญิง ไทยพบอินโดนีเซีย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชาย ไทยพบสิงคโปร์ ทวิชั่นนาว ยิงธนู เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ประเภทรีเคิร์ฟบุคคลชาย บุคคลหญิง ทีมชาย ทีมหญิง รอบชิงเหรียญทองแดง ถึงรอบชิงเหรียญทอง ทวิชั่นนาว ไฟอิงดิส เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมผสมกลุ่ม เอ ไทยพบสิงคโปร์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทีมผสมกลุ่ม เอ ไทยพบอินโดนีเซีย ยิงปืน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ปืนยาว ห้าสิบ เมตร สามตำแหน่ง ปืนพกขนาด ยี่สิบห้า เมตร ลูกซองเป้าบิน เวลา สิบนาฬิกา วินเซิร์ฟไฟนอลชายและหญิง ทรูวิชั่นนาว เวลา สิบนาฬิกา ปัญจศรีรัตน์ชายและหญิงรอบชิงเหรียญทอง ช่อง เอ็น บี ที พี พี ที วี เทนนิส เวลา สิบนาฬิกา ชายคู่ หญิงคู่ คู่ผสม ชายเดี่ยว รอบรองชนะเลิศ ช่องทีสปอร์ตเจ็ด โบลิ่ง เวลา สิบนาฬิกา หญิงคู่รอบคัดเลือก เวลา สิบเจ็ดนาฬิการอบชิงชนะเลิศ ฟันดาบ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ฟันดาบรอบรองถึงรอบชิงชนะเลิศ ทรูวิชั่นนาว ไอซ์ฮอกกี้ เวลา สิบนาฬิกา ทีมหญิง รอบรองชนะเลิศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาย รอบรองชนะเลิศ ทรูวิชั่นนาว เวลา สิบนาฬิกา ไคบอร์ดชายฟอร์มูล่าคายไฟนอล เวลา สิบสองถึงสิบเก้านาฬิกา เรือใบ ช่อง เอ็น บี ที พี พี ที วี เทเบิลเทนนิส เวลา สิบสองนาฬิกา คู่ผสม หญิงคู่ รอบรองชนะเลิศ เวลา สิบหกนาฬิการอบชิงชนะเลิศ ช่อง พี พี ที วี วัน สามสิบเอ็ด ไทยรัฐทีวี ฟอร์บอล เวลา สิบสองนาฬิกา หญิงกลุ่ม เอ ฟิลิปปินส์พบสิงคโปร์ เวลา สิบห้านาฬิกา ชายกลุ่ม เอ ลาวพบมาเลเซีย เวลา สิบแปดนาฬิกา ชายกลุ่ม เอ ไทยพบฟิลิปปินส์ มวย เวลา สิบสามนาฬิกา ไหว้ครู ชายและหญิง เวลา สิบสี่นาฬิกา มวยรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัม รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น หกสิบ กิโลกรัม ชายและหญิง รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ชาย ช่อง เอ็น บี ที พี พี ที วี เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ยกน้ำหนัก รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง รุ่น เก้าสิบสี่ กิโลกรัมชาย ช่องวัน สามสิบเอ็ด พี พี ที วี เวลา สิบสี่ นาฬิกา กระโดดน้ำสปริงบอร์ด หนึ่ง เมตรชาย ช่องไทยรัฐทีวี แฮนด์บอล เวลา สิบสี่ นาฬิกา ทีมหญิงรอบชิงเหรียญทอง เวลา สิบหก นาฬิกา ทีมชายรอบชิงเหรียญทอง ทรูวิชั่นนาว มวยสากล เวลา สิบสี่ นาฬิกา รุ่น ห้าสิบ กิโลกรัม รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม รุ่น แปดสิบ กิโลกรัมชาย ช่องไทยรัฐทีวี เวลา สิบสี่ถึงสิบแปด นาฬิกา สนุกเกอร์หญิงและชายรอบชิงเหรียญทอง ช่องทีสปอร์ตเจ็ด ฮอกกี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชายกลุ่ม เอ อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ เวลา สิบหกนาฬิกา หญิงกลุ่ม เอ ฟิลิปปินส์พบสิงคโปร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชายกลุ่ม เอ มาเลเซียพบไทย เวลา สิบเก้านาฬิกา หญิงกลุ่ม เอ ไทยพบมาเลเซีย ทรูวิชั่นนาว เวลา สิบห้านาฬิกา เนสบอล ทีมหญิงรอบชิงเหรียญทอง ทรูวิชั่นนาว เวลา สิบห้านาฬิกา หมากรุก ทีมชายกลุ่ม เอ มวยปล้ำ เวลา สิบห้านาฬิกา รอบชิงเหรียญทองแดง รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น แปดสิบเจ็ด กิโลกรัม รุ่น เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชาย เวลา สิบหกนาฬิกา รอบชิงเหรียญทอง ทรูวิชั่นนาว อีสปอร์ต เวลา สิบหกนาฬิกา ทีมผสมฟรีไฟร์ เวลา สิบแปดนาฬิกา ชายโมบายลีเจนด์รอบชิงเหรียญทอง ทรูวิชั่นนาว ปัญจกีฬาสมัยใหม่ เวลา สิบหกนาฬิกา เลเซอร์รันหญิง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เลเซอร์รันชาย ขี่ม้า เวลา สิบแปดนาฬิกา ขี่ม้าโปโล สี่ถึงหก โกล ไทยพบอินโดนีเซีย ทรูวิชั่นนาว ฟุตซอลชายกลุ่ม เอ เวลา สิบหกนาฬิกา เวียดนามพบอินโดนีเซีย เวลา สิบเก้านาฬิกา มาเลเซียพบเมียนมา ทรูวิชั่นนาว ฟุตบอลหญิง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที รอบชิงเหรียญทองแดง ไทยพบอินโดนีเซีย ช่อง เอ็น บี ที ทรูวิชั่นนาว เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รอบชิงเหรียญทอง ฟิลิปปินส์พบเวียดนาม ช่อง พี พี ที วี ทรูวิชั่นนาว